สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของป สอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะสำหรับ การเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป สอง ใช่ไหมคะอ่าเรามาดูเนื้อหาของเรากันต่อนะคะ อ่ามาดูนะคะวันนี้ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน อ่านะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องจำนวนนับสองร้อยเอ็ดถึง หนึ่งพัน นะคะ อ่าเรามาดูนะคะในข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแสดงจำนวน อ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะในข้อที่หนึ่งอ่า มาดูนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตารางร้อย มีแถวสิบไหมคะไม่มี อ่าตารางร้อยนะคะแทนหลักร้อย อ่าแถวสิบก็คือแทนหลักสิบนะคะแถวหน่วยก็ไม่มีอ่าเรามานับดูนะคะ อ่าหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย อ่ามีสี่ร้อยใช่ไหมคะ หลักสิบของเราแถวละสิบมีไหมคะไม่มีใส่ศูนย์ตั้งไว้ หลักหน่วยของเรานะคะมีหรือเปล่าไม่มีใส่ ศูนย์ตั้งไว้นะคะ อ่ามาดูที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขฮินดูอาราบิกตอบเท่าไหร่คะ สี่ร้อย อ่าต่อไปเรามาดูตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยสี่ ร้อย อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง อ่าก็คือหน้าที่เก้านะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนเปิดต่อไปในหน้าที่สิบ อ่าหน้าที่สิบก็คือนะคะเขาบอกว่า ให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน อ่าหน้านี้นะคะจะเพิ่มตัวหนังสือขึ้นมานะคะอ่าเรามาดูในตัวอย่างข้อที่หนึ่ง อ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่งของเรานะคะประกอบด้วย ตารางร้อยนะคะไม่มีแถวสิบ นะคะแต่มี หลักหน่วยของเรานะคะ อ่ามาดูตารางร้อยนะคะให้นักเรียนนับดูนะคะว่า มีกี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าตารางร้อยของเรานะคะก็คือ หกร้อยหลักสิบมีไหมคะ อ่าถ้าหลักสิบไม่มีให้ใส่ศูนย์ อ่าหลักหน่วยของเราก็คือเท่าไหร่หนึ่ง อ่าเวลาเราอ่านเราอ่านว่าหกร้อยหนึ่งใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเวลาอ่านเราต้องอ่านว่า หกร้อยเอ็ด อ่าเรามาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเลยค่ะหกร้อยเอ็ด อ่าเมื่อเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเสร็จต่อไปมาเขียนตัวเลขไทยนะคะ หกร้อย เอ็ดอ่า ต่อไป มาดูนะคะบรรทัดสุดท้ายที่เราต้องเขียนก็คือตัวหนังสือ เราอ่านยังไงเราต้องเขียนอย่างเราต้องเขียนอย่างนั้นนะคะ หก ร้อย เอ็ด อ่าเขียนแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับข้อที่สอง สาม สี่นะคะให้นักเรียน ทำเองนะคะอ่าวันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดสองหน้า ใช่ไหมคะที่นักเรียนต้องส่งครูก็คือในหน้าที่เก้า แล้วก็ หน้าที่สิบนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะบางคนไม่เขียนชื่อ เวลาครูเบนตรวจนะคะครูเบนไม่รู้ว่าเป็นของใคร อ่าเมื่อนักเรียน ทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์นะคะครูเบนรอตรวจอยู่อ่าสำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ